สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน Apple Watch ขายในไทย 17 กรกฎาคมนี้แล้วนะครับ เริ่มต้นที่ 13,500 บาท หลังจากที่หลายๆ คนรอกันมานานครับ ตอนนี้ทาง Apple ก็ประกาศเปิดขายอย่างเป็นทางการสำหรับ Apple Watch ในหลายๆ ประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย โดยจะสามารถสั่งซื้อผ่าน Store Online ได้ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2015 นี้ ในส่วนของหน้าร้านตัวแทนจำหน่ายอย่าง iStudio อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะพร้อมขายด้วยหรือเปล่า สำหรับราคาของ Apple Watch ในไทยเปิดมาที่ 13,500 บาทสำหรับรุ่นถูกสุดอย่าง Apple Watch Sport หน้าปัด 38 มิลลิเมตร ส่วนรุ่นราคาแพงสุดจะอยู่ที่ 660,000 บาท ซึ่งเป็นรุ่น Apple Watch Edition ตัวเรือนทองขนาด 38 มิลลิเมตรพร้อมสาย Modern Buckle เรามาดูช่วงราคาคร่าวๆกันดีกว่าครับ โดย Apple Watch Sport จะอยู่ที่ 13,500 ถึง 15,500 บาท Apple Watch จะอยู่ที่ 25,000 ถึง 28,500 บาท แล้วก็ Apple Watch Edition จะอยู่ที่ 395,000 ถึง 660,000 บาท ส่วนสายนาฬิกาที่ขายแยกต่างหากก็มีให้เลือกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Sport Band ราคา 1,900 บาท Classic Buckle 5,900 บาท หรืออาจจะเป็น Modern Buckle จะอยู่ที่ 9,500 บาท เพื่อนๆที่สนใจ Apple Watch ก็เตรียมเงินเตรียมบัตรกันได้เลยครับ โอกาสที่จะได้จับจอง Smart Watch รุ่นแรกของ Apple มาถึงแล้ว เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ store.apple.com/th ได้เลย กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ